กลัวหมอเปล่าไม่กลัวเข็มไม่กลัวเข็มไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวสู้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  อาการหน่อยลูก เก็บอาการหน่อยค่ะนางเก็บอาการหน่อยลูกนางเก็บอาการลูกเก็บอาการ นิดเดียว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 เองนิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวคุณหมอจัดวัคซีนให้อีกหนึ่งนะลูก1 2 3อืด อืด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกท่านนะคะสวัสดียามเช้าๆเลยนะคะ วันนี้พาแป๋วแหววนะคะมา หาคุณหมออีกแล้วค่ะ นะคะ มา รับวัคซีนนะคะเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ รับวัคซีนแล้วก็รอบนี้จะให้คุณหมอ จัดการ พี่เหาให้ด้วยนะคะ <laughs> พี่เห็บพี่เหา ขึ้นเยอะนะคะขึ้นเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ คุณหมอจัดการให้เลยในรอบนี้นะคะ นางต้องมีกล้วยล่อตลอดเลยนางหิวนางหิว อากาศดีมากเลยนะคะพี่ๆวันนี้ดูค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆหรือยัง โอ้โอ้ กวักด้วยเหรอทุจ้าโอ้โหน่ารักน่ารัก นางไม่กลัวเข็มนะคะนางจะไปหาคุณหมอแล้วนางดีใจนะคะ กลัวไหมกลัวไหมนางกลัวไหมกลัวหมอเปล่าไม่กลัวเข็มไม่กลัวเข็มไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวสู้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  รอดูเด็กไม่กลัวเข็มนะคะ ติดโบแดงแสลงใจมาหาคุณหมอเลยค่ะวันนี้ ระหว่างทางก็หมดกล้วยไปประมาณ3 คันรถนะคะพี่ๆ <laughs> อุ้ยอากาศดีจังเลย อากาศดีมากวันนี้เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่า มันเย็นนะคะพี่ๆมันเย็นเนาะ <laughs> ไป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  เลี้ยวก่อน <laughs> เหมือนรู้ทางแล้วเนี่ย แต่ความจริงไม่รู้อะไรเลย ไปกันค่ะ ตรงนี้จะ อยู่ข้างในนะคะอยู่ข้างใน ไอ้สูงๆนี้เขาเรียกจุดชมวิวนะคะไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่น้องนิกเรียกจุดชมวิว <laughs> มันสวยนะคะขึ้นไปแล้วมันสวย เด็กน้อยจะกลัว เข็มไหมนะวันนี้มาคนเดียวด้วยนะคะ ปกติจะมีพ่อแสนสุขมาด้วยแต่ว่า น้องนิกอยาก ฝึกให้เขาโตนะคะพี่ๆ ให้มีพ่อพามาบ้างให้เขาไปคนเดียวบ้างนะคะ ไม่อยากให้พึ่งพาพ่อไปตลอดเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นลูกหงาไม่โตสักทีนะคะ ก็ต้องหัดมาคนเดียวบ้างนะคะมากับพ่อบ้าง โอ้ ตอนนี้ ยังไม่มีพี่น้องช้างเชือกไหนมาเลยนะคะ <laughs> เหมือนเราจะมาได้ อันดับ2อันดับ3นะเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นมากเลยเจ้าแป๋วแหวว พร้อมยังพร้อมยัง อ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมาเจอผู้บ่าวก่อนนะคะ ขอจุ๊บกันก่อนทำความรู้จักกันก่อนนะคะ เชือกนี้พี่เลิศรักนะคะเป็นพี่แป๋วแหวว <laughs> โอ้ยจุ๊บลูกสาวแม่นิกนะนั่น <laughs> จุ๊บลูกสาวแม่นิกนะเนี่ยรู้เปล่าโอ้ย <laughs> อาบน้ำมาสวยด้วยอาบน้ำมาสวยด้วย แป๋วแหววนางเป็นผู้หญิงนะลูกนางจะไปจกผู้บ่าวอย่างนั้นได้ยังไงลูก นาง <laughs> เก็บอาการหน่อยลูก เก็บอาการหน่อยค่ะนางเก็บอาการหน่อยลูกนางเก็บอาการลูกเก็บอาการ โอ้ยดูค่ะ <laughs> เอายังไง เอายังไงจุ๊บปากหน่อยหนึ่งก็ได้ ขอจุ๊บปากหน่อย นี่ <laughs> โอ้ยมาเจอผู้บ่าวแล้วลืมคุณหมอเลยนะทีเนี้ย <laughs> อ่ะหม่ำกล้วยด้วยกันหม่ำกล้วยด้วยกันอ่ะ ไป หาคุณหมอกันหาคุณหมอกันพวกเรา คุณหมอขอฉีดยาหน่อยลูกนิดเดียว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 เองนิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว เรียบร้อยโอ้โหคนเก่ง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  เก่งละเก่งละเก่งละ รับวัคซีนนะคะวัคซีน <laughs> เอ้ยคุณนายไหนบอกไม่กลัวเข็มไง <laughs> ไหนบอกไม่กลัวเข็มไง อีกเข็มหนึ่ง
เขาให้ควานนวดต่อ
หนึ่งเข็มอีกหนึ่งเข็ม
ให้ควานนวดต่อ
เรียบร้อยโอ้โหคนเก่งของแม่นิก เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า อ้าวทำท่าอะไรนี่ ฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งเข็มเนาะเป็น วัคซีนนะคะเป็นวัคซีน แล้วก็ต่อไปก็จะฉีด เห็บเหานะคะเห็บเหาต่างๆนะคะ อ๋อเมื่อกี้ฉีดเห็บเหาก่อน นะคะขออภัยนะคะพี่ๆ <laughs> เมื่อกี้ฉีดเห็บเหาก่อนต่อไปจะฉีด วัคซีนนะคะ พามาฉีดทุกเดือนนะคะทุกเดือนแต่วันนี้ก็ให้น้องได้พักก่อนนะคะพักก่อน ให้หายตื่นเต้นก่อนเพราะว่าวันนี้มาคนเดียวด้วยนะคะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนางตื่นเต้น เดี๋ยวให้ผ่อนคลายกันตรงนี้ก่อนนะคะ ผ่อนคลายสบายสบายกันตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ผ่อนคลายสบายใจกันตรงนี้ก่อนอากาศดีนะคะวันนี้ โอ้ แล้วมาอ้อนขอกล้วยอะไรกันตรงนี้เนี่ย นางขอนางขอนางขอ เอ้ยเนาะ <laughs> เอ้ยเนาะเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ เอ้ยอ้อนไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอเข็มหรือว่ายังไงหรือว่ากลัวหรือว่าพอยัง <laughs> เดี๋ยวคุณหมอจัดวัคซีนให้อีกหนึ่งนะลูก1 2 3อืด อ้าว มาเจอใครก็รักหมดนะคะตอนนี้ รักทุกเชือกเอ็นดูทุกเชือก รุ่นแม่นี่ชอบนัก รุ่นใหญ่นี่ชอบเหลือเกิน จะไปชนเขาไม่ได้นะลูก ขอจุ๊บกันก่อนละค่ะตอนนี้ จุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อน จุ๊บกันก่อนนะคะจุ๊บกันก่อนเดี๋ยว <laughs> โอ้ยนางจะไปอ้อนเขาแรงแท้ละลูก นี่มาเจอเพื่อนพี่น้องช้างนะคะ นางก็จะ happy ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ happy ประมาณนี้เลยนะคะ อากาศดีด้วยวันนี้ไม่ร้อนนะคะ เดินกลับพร้อมอ้วนเหรอ อ๋อ โอเคเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเดินกลับพร้อมกัน หนูแหววจะได้มีเพื่อนด้วย <laughs> นางมาพักกินกล้วยก่อนก่อนกลับบ้าน นางมาพักกินกล้วยก่อนคนแป๋วแหววก่อนกลับบ้านนะคะไอโดนคุณหมอฉีด โดนคุณหมอฉีดโดนคุณหมอฉีด <laughs> ก็ นี่ก็เพิ่งมาคนเดียวครั้งแรกนะคะปกติก็จะมี แม่มีเอาละ นางมีแม่ใหม่แล้ว นางมีแม่บุญธรรมคนใหม่แล้วโอ้โหดูค่ะ เดินอยู่ท่ามกลาง ฝูงน้องช้าง <laughs> กลับบ้านด้วยกันค่ะพี่ๆน่ะไปติดเขาแล้วนั่น ระวังดูดแหม่มนะ ระวังดูดแหม่มนะ ไปไปไปกลับบ้านเรากัน พ่อแสนสุขน่าจะ standby รอแล้วแหละนะคะตอนนี้ <laughs> น่ะ แอบดูดแหม่มตลอดเลย เจอรุ่นแม่ไม่ได้เลยแอบดูดตลอดเลยดูค่ะ <laughs> ขอซอย <laughs> จับหางเขาตลอดเลย ป่ะนะคะก็ ความน่ารักของเด็กๆนะคะวันนี้ก็มา รับวัคซีนกันนะคะ แต่แปลแหววเพิ่มอีก1เข็มเพราะว่าแปลแหววมีเห็บนะคะมีเห็บเนาะ แปลแหววจัดเบิ้ลเลยนะคะทั้งวัคซีนทั้งเห็บเป็น2เข็มนะคะวันนี้ <laughs> เด็กหญิงแป๋วของเราจัด2เข็มเลยนะคะวันนี้ ไปกันจ้ากลับบ้านของเรากันนะคะ ไป ไปกัน โอเคนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะพักความน่ารักของน้องแป๋วไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะกลับบ้านแล้วก็พาพ่อแสนสุขมาทีหนึ่งเนาะเพราะว่า ตอนนี้ แป๋วแหววมาแล้วต่อไปก็จะเป็นคิวของพ่อแสนสุขนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันมาให้แต่ละ เชือกเขาได้มีเวลาเป็นการส่วนตัวบ้างนะคะ <laughs> มีเวลาเป็นการส่วนตัวบ้างเนาะนะคะโอเค ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แป๋วแหววด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเจอกัน EP ต่อไปจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ